รู้ไหมครับว่า วัดโพธิ์หรือชื่อเต็มๆว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร คือวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพ ตั้งอยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังเลยครับ ย้อนกลับไปกว่า สองร้อย ปี ตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเห็นว่าวัดโพธารามเก่าๆที่อยู่ใกล้ๆพระราชวังนั้นทรุดโทรมเต็มที เลยโปรดให้บูรณะใหม่ทั้งวัด ใช้เวลาถึง เจ็ด ปี ห้า เดือน ยี่สิบแปด วัน แล้วตั้งชื่อใหม่สุดเพราะว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นชื่อปัจจุบันในรัชกาลที่ สี่ แต่ความอลังการไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เพราะพอมาถึงรัชกาลที่ สาม พระองค์ก็โปรดให้บูรณะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงขั้นใช้เวลานานกว่า สิบหก ปี เจ็ด เดือน ขยายวัดออกไปทางเหนือและตะวันตก สร้างพระวิหาร พระพุทธไสยาสน์หรือที่เรารู้จักกันดีว่า พระนอนวัดโพธิ์ซึ่งงามสง่าจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัดโพธิ์ไปเลย แต่สิ่งที่ทำให้วัดโพธิ์ไม่เหมือนวัดไหนในโลกคือ ที่นี่คือมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยเลยนะ เพราะภายในวัดมีจารึกโบราณเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแพทย์แผนไทย ตำรายา โหราศาสตร์ หรือฤาษีดัดตน ถือเป็นการรวบรวมภูมิปัญญาไทยเอาไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้แบบเปิดโล่งเลยครับ และตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา วัดโพธิ์ยังคงเป็นทั้งศูนย์กลางแห่งศิลปะ วัฒนธรรม และวิญญาณของกรุงรัตนโกสินทร์แม้จนปัจจุบันวัดโพธิ์ยังเปิดให้คนไทยและนักท่องเที่ยวทั่วโลก เข้ามาเยี่ยมชมทุกวันตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงครึ่ง และยังคงความงดงาม สมกับที่เป็นมรดกภูมิปัญญาแห่งกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ถ้าใครมาวัดโพธิ์ครั้งหน้า อย่ามองแค่พระนอนสวยๆอย่างเดียว แต่มองให้ลึกถึงเรื่องราวที่บอกว่า ที่นี่คือมหาวิทยาลัยแห่งสรรพวิชาไทยที่มีชีวิตมานานกว่า สองร้อย ปี